ถูกลองของจากพระเจ้ากรุงจีน อยู่มาพระเจ้ากรุงจีนทรงพระดำริว่า พระเจ้าหงสาวดีนี้ คนทั้งปวงเล่าลือสรรเสริญว่ามีสติปัญญามาก เราจะทดลองปัญญาดูให้เห็นจริง จึงให้ช่างทำหีบใหญ่ใบหนึ่ง เอาพลอยนพรัตน์ประดับ แล้วเอาธนูใส่ยาพิษทำกลตั้งลงในหีบ แล้วปิดไว้ จารึกอักษรลงว่า หีบนี้เผยได้แต่พระมหากษัตริย์ แล้วเขียนที่ฝาหีบเป็นอักษรจีนเจ็ดตัว ให้ราชทูตสี่คน คนถือเครื่องราชบรรณาการสี่สิบคน แล้วให้ทำหุ่นคนเดินได้ มีปากอ้าดุจเจรจาได้สามร้อยหกสิบตัว ทั้งคนและหุ่นรวมกันเป็นสี่ร้อยสี่ แล้วพระเจ้ากรุงจีนตรัสสั่งราชทูตว่า ถ้าพระเจ้าหงสาวดีแก้ปริศนานี้ได้ ก็ให้ราชทูตทั้งสี่กับไพร่สี่สิบคน อยู่เป็นข้าพระเจ้าหงสาวดี และเครื่องราชบรรณาการจงถวายเป็นเครื่องสักการะบูชาพระปัญญา ถ้าพระเจ้าหงสาวดีแก้ปริศนานี้ไม่ได้ ก็ให้เอาตัวลงเสีย ท่านทั้งสี่จงอยู่ครองกรุงหงสาวดีเถิด ราชทูตก็ถวายบังคมลา คุมเครื่องราชบรรณาการกับไพร่รอนแรมลงมาจนถึงกรุงหงสาวดี พระเจ้ามหาปิฎกธรได้แจ้ง ก็ให้พระยาอินทร์ พระยาพลัว สมิงจากอง ขุนนางทั้งสามนี้ ให้แต่งการต้อนรับเลี้ยงดูคณะทูตจีน ให้แต่งถนนหนทางให้ราบเรียบ เสนาทั้งปวงนั้นให้แต่งตัวอย่างโอ่โถง เมื่อพร้อมแล้วก็ให้คณะทูตจีนเข้าเฝ้า กราบถวายบังคม แล้วก็เอาหีบกลตั้งไว้ที่อันควรหน้าพระที่นั่ง พระเจ้ามหาปิฎกธรทอดพระเนตรเห็นหีบใส่กุญแจไว้แน่นหนา และอักษรเจ็ดตัวที่เขียนมานั้น ทรงพิจารณาดูแล้วก็แจ้งด้วยพระปัญญาว่า หีบนี้เป็นกลมีอาวุธอยู่ภายในแน่นอน จึงตรัสถามพระยาอินทร์ว่า ปริศนาที่พระเจ้ากรุงจีนกระทำมานี้ ท่านคิดได้หรือไม่ พระยาอินทร์กราบทูลว่า ข้าพระเจ้าปัญญาน้อยคิดไม่เห็น พระเจ้ามหาปิฎกธรก็ว่า ถ้าเช่นนั้น เราต้องคิดเอง จึงให้พระยาอินทร์ไปดูที่นอกพระราชวัง ให้ทำเรือกสูงพ้นตัวคน เอากระดานบังข้างในทั้งสี่ด้าน เชิงเรือกนั้นให้ชิดดินบังตัวไว้ แล้วให้เอาไม้ยาวมาทำกระเดื่อง เอาขวานที่คมดีเล่มหนึ่งผูกปลายกระเดื่องไว้ให้มั่นคง แล้วให้นำหีบกลนั้นออกไปตั้งไว้ที่ใกล้กระเดื่อง พระยาอินทร์ก็ออกมาคุมไพร่กระทำการเสร็จตามรับสั่ง แล้วเข้ากราบทูล พระมหาปิฎกธรก็เสด็จพร้อมด้วยข้าราชการใหญ่น้อย ตรัสให้ไพร่จีนที่มากับคณะราชทูตเข้ามา ให้คอยยกหีบตั้งให้ตรงปลายกระเดื่อง พระองค์ก็เสด็จขึ้นทรงเหยียบข้างต้นกระเดื่องไว้ ไพร่จีนก็เข้ามายกหีบตั้งให้ตรงปลายกระเดื่องแล้ว ก็รีบออกไปจากที่นั้น พระเจ้ามหาปิฎกธรก็ยกพระบาทขึ้น ปลายกระเดื่องที่ผูกขวานก็สับลงถูกหีบ แตกออกเป็นสองส่วน ธนูยนต์ใส่ยาพิษ ซึ่งอยู่ในหีบก็ลั่นออก มีเสียงอันดัง ลูกธนูพุ่งขึ้นไปสูงกว่าชั่วลำตาล จะถูกต้องผู้ใดหามิได้ ฝ่ายคณะราชทูตและเสนาบดีทั้งปวง เห็นดังนั้นก็ตกตะลึงไป แล้วชวนกันสรรเสริญว่า พระเจ้าหงสาวดีนี้ทรงพระปัญญาบารมียิ่งนัก แล้วพระเจ้ามหาปิฎกธรก็เสด็จกลับเข้ายังพระราชวัง พร้อมด้วยข้าราชการทั้งปวง ราชทูตจีนก็นำเครื่องราชบรรณาการเข้ามาถวาย เป็นของบูชาพระปัญญาตามที่พระเจ้ากรุงจีนตรัสสั่ง พระเจ้ามหาปิฎกธรก็พระราชทานเงินทองเสื้อผ้า แก่คณะราชทูตกับไพร่ รวมสี่สิบสี่คนนั้นเป็นอันมาก ฝ่ายราชทูตจีนก็กราบทูลว่า ไพร่อีกสามร้อยหกสิบคนนั้นยังมิได้รับพระราชทานรางวัล พระเจ้ามหาปิฎกธรก็ทรงพิจารณาด้วยพระปัญญาว่า ไพร่อีกสามร้อยหกสิบคนนั้นเห็นจะไม่ใช่คน คงจะเป็นหุ่นที่พระเจ้ากรุงจีนแสร้งทำมาทดลองปัญญาเราเป็นแน่แท้ เราจำต้องทดลองให้เห็นจริง จึงตรัสสั่งพระยาอินทร์ว่า ท่านจงไปปลูกโรงใหญ่ให้แขกเมืองอยู่ แล้วให้แต่งถนนหนทาง จากพระราชวังออกไปถึงโรงพำนักของแขกเมือง และหน้าโรงพำนักนั้น ให้เอาเชือกฟั่นสามเกลียว ประมาณเท่าเชือกผูกโค ขึงไว้ แล้วจึงนำคณะทูตจีนเข้าไปรับพระราชทานเครื่องเลี้ยงในโรงนั้น ก็จะได้เห็นเหตุทั้งมวล พระยาอินทร์ก็ออกไปทำการตามรับสั่ง พวกวิเศษชาวพนักงาน ก็แต่งเครื่องโภชนาหารของเลี้ยงแขกเมืองมาเตรียมไว้พร้อม แล้วพระยาอินทร์ก็ไปเชิญคณะทูตจีน มารับประทานเครื่องเลี้ยง ขุนนางรามันทั้งหลายนำราชทูตมา ราชทูตจีนให้ไพร่จีนยี่สิบคน เดินนำหน้าหุ่น และยี่สิบคนเดินตามหลังหุ่น เพื่อจะให้คอยดูแลป้องกันมิให้หุ่นเหล่านั้นเดินสะดุดพลั้งพลาดล้มลง พระยาอินทร์กับขุนนาง และราชทูต อุปทูตกับไพร่จีน พอมาถึงเชือกขึง ก็พากันเดินข้ามเชือกไปได้ ส่วนหุ่นมีสายยนต์กลไกข้างใน ถ้าไขกลให้เดินให้นั่ง ก็เดินได้นั่งได้เหมือนคน แต่พอมาถึงเชือกที่ขึงขวางไว้ จะก้าวข้ามไปนั้นก็ทำไม่ได้ ได้แต่เดินตรงๆ ก็ถูกเชือกล้มลง หุ่นที่มาตามหลังก็ปะทะโดนกันเข้า ก็ล้มลงทั้งหมด ขุนนางมอญทั้งปวง เห็นดังนั้นจึงรู้ว่า คนสามร้อยหกสิบคนนั้น เป็นหุ่นเขาทำมา ก็มีความพิศวงยิ่งนัก แต่แรกไม่ได้พิจารณาคิดว่าเป็นคนจริงๆ ด้วยมีหน้าหูปากตาและอวัยวะเหมือนคน นุ่งห่มเหมือนคนโดยแท้ เว้นแต่ไม่ได้พูดเท่านั้น จึงไม่ได้มีความสงสัย ก็พากันสรรเสริญว่า พวกจีนนี้ฉลาดในการช่างยิ่งนัก จะหาช่างเมืองใดเปรียบเสมอได้ยาก พระยาอินทร์จึงสั่งให้ไพร่มอญเก็บขนหุ่นเหล่านั้นเข้าตั้งไว้ในโรงแห่งหนึ่ง ครั้นคณะทูตจีนสี่สิบสี่คน รับพระราชทานเครื่องเลี้ยงเสร็จแล้ว พระยาอินทร์ให้คนนำหุ่นมาสองตัว พาราชทูตเข้าเฝ้า ถวายหุ่นให้พระเจ้ามหาปิฎกธรทอดพระเนตร แล้วกราบทูลว่า จำนวนสามร้อยหกสิบนั้นเป็นหุ่นไม่ใช่คน พระเจ้ามหาปิฎกธรตรัสว่า นั่นมิใช่หรือ เราคิดแล้วไม่ผิด พระยาอินทร์ท่านเห็นด้วยจักษุแล้วก็ยังไม่รู้ เรานั่งอยู่นี่มิได้เห็นก็รู้ก่อนท่านเสียอีก พระยาอินทร์ทูลว่า ข้าพเจ้าเป็นคนปัญญาน้อย ถึงจะมีจักษุก็เหมือนไม่มี เพราะปราศจากความพิจารณาไตร่ตรอง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสติปัญญามาก สามารถแจ้งในเหตุตื้นลึกรวดเร็ว ประดุจเทพยดาผู้มีทิพยเนตร พระอาญาเป็นล้นเกล้า ข้าพเจ้าขอรับพระราชทานอภัย ซึ่งพระองค์ทรงทราบรูปเหล่านี้เป็นหุ่นนั้น มีผู้มากราบทูล หรือทรงพระวิจารณ์ด้วยพระองค์เองจึงได้ทราบ พระเจ้ามหาปิฎกธรแย้มพระสวนตรัสว่า ท่านตาสว่างขึ้นข้างหนึ่งแล้ว ธรรมดาเป็นคนปัญญาน้อย แต่ถ้าหมั่นไต่ถามศึกษาคบหากับผู้มีปัญญามาก ได้ฟังรู้เห็นเนืองเนืองก็จะค่อยมีปัญญาเจริญขึ้น กลายเป็นคนฉลาดได้ ซึ่งเรารู้เหตุทั้งนี้ก็เพราะใช้ปัญญาตรึกตรอง พิจารณาฟังดูกิริยาอาการ ก็ย่อมรู้ว่าสิ่งนั้นมีวิญญาณหรือไม่มีวิญญาณ ซึ่งว่าสิ่งมีจิตวิญญาณนั้น คือมนุษย์ สัตว์เดรัจฉาน เทพยดา อินทร์พรหมทั้งปวง แต่ล้วนมีอาการด้วยกันทั้งสิ้น เหมือนอย่างความรักความชัง หรือไม่รักไม่ชัง เฉยๆอยู่ โกรธและไม่โกรธ โกรธมากหรือโกรธน้อย กำหนัดยินดีในรูปเสียงกลิ่นรส และสิ่งที่พึงถูกต้องด้วยกาย จึงเกิดความยินดี มีความอร่อยซาบซ่านทั่วจิตทั่วกายนั้น หรือไม่มีความกำหนัดยินดีในของเหล่านี้ มีจิตเพิกเฉย สิ่งที่ไม่มีตัวคือความรักความชังเป็นต้น อย่างว่ามานี้ ถ้าเกิดขึ้นในดวงจิตผู้ใดแล้ว ถึงยังไม่เจรจาเลย อาการก็แสดงให้ปรากฏออกมาภายนอก คนทั้งปวงจึงล่วงรู้สังเกตกำหนดกันว่า คนผู้นี้รักเรา คนผู้นี้ชังเรา คนผู้นี้ไม่รักไม่ชัง เฉยๆต่อเรา คนผู้นี้รักชังผู้อื่น คนผู้นี้ไม่รักไม่ชังผู้อื่น อะหนึ่ง คนเป็นโรคในศีรษะ ในอุทรและทรวงอก เป็นอยู่ภายในเล็งเห็นได้ยาก แต่แพทย์ผู้ชำนาญ พิจารณาอาการก็รู้ว่า เป็นโรคนั้นโรคนี้ เจ็บมากหรือเจ็บน้อย จะอยู่หรือจะตายก็รู้ เพราะโรคแสดงอาการให้ปรากฏออกมาภายนอก ส่วนของที่ไม่มีวิญญาณ อย่างแก้วแหวนเงินทอง นาค เหล็ก จะเป็นของดี หรือปลอมเนื้อสีดีชั่วนั้น ก็มีลักษณะปรากฏออกมา คนผู้ชำนาญพิจารณาลักษณะ ก็รู้ว่าของสิ่งนั้นเป็นของปลอมปน ซึ่งจะพิจารณาอาการลักษณะสิ่งที่มีวิญญาณกับสิ่งที่ไร้วิญญาณ คนมีปัญญาหลักแหลมลึกซึ้ง ก็เห็นลึกละเอียด ถ้ามีปัญญาน้อยก็เห็นตื้นๆอย่างหยาบ ท่านผู้มีปัญญาอย่างยิ่ง ชำนาญในการพิจารณาลักษณะอาการนั้น ถึงคนจะอยู่ไกลกันร้อยพันหมื่นแสนโยชน์ มิได้เห็นกัน ได้ฟังแต่ข่าวบอกเล่า ได้ฟังถ้อยคำ หรือได้ยิน หรือได้เห็นสิ่งของที่ทำมา เมื่อได้พิจารณาดูลักษณะอาการแล้ว ก็รู้ว่าคนผู้นั้นเป็นคนดี คนชั่ว มีปัญญาหรือไม่มีปัญญา ซึ่งเราจะพรรณนาคุณปัญญามากไปก็มิได้สิ้น อันหนึ่งคนมีปัญญาน้อยคิดการไม่ถึง ก็ย่อมดูหมิ่นสงสัยคนผู้มีปัญญามาก ซึ่งท่านเป็นขุนนางผู้ใหญ่ มิได้พิจารณาดูอาการให้แน่ก่อน มาบอกเราตามคำราชทูตต่อหน้าเสวกามาตย์ดังนี้ ถ้าเป็นกษัตริย์พระองค์อื่น มีปัญญาน้อยก็จะเชื่อว่าเป็นคนจริงตามคำกราบทูล จะให้นำเข้ามารับพระราชทานรางวัล ก็จะได้ความอัปยศแก่แขกเมือง จะทรงพิโรธให้ลงโทษแก่ท่าน แต่เราให้อภัยไม่ถือโทษ เพราะเห็นว่าท่านปัญญาน้อยกว่าเรา ซึ่งท่านเป็นข้าราชการ พึงมีวิจารณะปัญญาตรึกตรองการให้ละเอียดรอบคอบ อย่าประมาทในราชกิจทั้งปวง จึงจะชอบ พระยาอินทร์ได้ฟังก็ถวายบังคม รับราชโอวาทใส่เกล้า